ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับ ในคลิปที่ สี่ นี้ครับ เราจะมาเปิด ซี พี สิบสอง ที่ซื้อมาในวันงานวันที่ สิบห้า กันนะครับ โดยเราซื้อมาทั้งหมด สอง กล่อง แล้วเราจะดูซิว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ก็ใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะอะไรเลย ยังอยู่ในแพ็คอยู่เลย ครับเราจะมาเปิดนะครับ ซองแรกมีอะไรกันบ้าง อ๋อ triple rare เป็น Moving Sword Reverse นะครับ แล้วก็มี พี จี ของ Pale Moon แล้วก็ตัวของ Link Joker เกรดหนึ่งแล้วก็ของ Pale Moon นะครับบล็อกที่สอง
นารุ อะไรบ้างเนี่ย เร็ว
โอ้เป็นลูเคียนะครับ
เร็ว
เป็น Pale Moon แล้วก็ พี จี ของ Dark Irregular แล้วก็นารุคามิ แล้วก็ตัวเริ่มของ Shadow นะครับ สาย Revenger ไว้หา Buster Dark
นารุ อ่ะ
อ่าโอ้นี่ครับ
อะไรวะเนี่ยนารุ
ทุกคนรอคอยตัวนี้อยู่อ่าชื่ออะไรวะ Star Vader Merbilda Lord Dragon นะครับ
เอ้ย
นี่ triple rare ออกแล้วนะครับ
รู้เลยว่าใครต้องการ
แล้วก็โกพาลาดินครับ โกพาลาดินชุดนี้มีแค่สามใบเท่านั้น มีน้อยมาก แล้วก็
แล้ว ก็เจอก็ถือว่าโชคดี
Dark Irregular แล้วก็นารุนารุคามิ
ใช่ไหม ของมูนะ ยิง
ซองต่อไปนะครับ ก็ Link Joker อีกแล้ว
เออไงบอกเลย
นี่สวยงามมากชุดนี้ โอ้ซองนี้ Link Joker เยอะมากเลยอ่ะ มี Dark Irregular สองใบ Link Joker สองใบ ซองต่อไปอ๋อ
ดาร์ก
Dark Irregular ครับ Armon Reverse แล้วก็ นารุคามิ Dark Irregular แล้วก็ทำเป็ดของ Shadow นะครับ ตัวนี้ไว้เรียกเกรดศูนย์ออกมาจากใน deck ได้ แล้วก็ โอ้ลูเคีย Reverse ออกมาอีกแล้วครับ ไปแล้ว พี จี Shadow Paladin นั่น แล้วก็ Link แล้วก็ Dark ครับ
อ๋อเนี่ยเหรออามอนรีเวิร์ส
โอ้ Nebula Lord เอส พี ออกด้วย
ของใครวะ ลิงเหรอ
ลิงแล้วก็
เอ้ย
Shadow
ธรรมดาที่ไหน
อันนี้
คือโถ
Pale Moon แล้วก็ Shadow อีกแล้ว Shadow ทำเป็ดสองตัวแล้ว
นี่กูเคลียร์สองตัวแล้วนะ reverse
ในซองนี้อ๋อกันโมนี่ ตัวใหม่ของไอจิเล่น
เอช พีหรือเปล่า
ถ้าในหนังก็ถ้าในหนังในช่องการ์ตูนขับก็น่าจะเห็นกันไปแล้ว นี่ และนี่ พี จี Link Joker
สวยงาม
อ่า ตัวนี้ตัวหอก ตัวหอกกับตัวเริ่ม ตัวนี้จริงๆจะเป็นคู่กันนะ ของ Shadow สวยงามมากนี่ภาพมันจะต่อๆกัน
เอาความจริงปะตาเริ่มบาง
อ่าซองนี้อ่าเป็นอะไรเอ่ยเป็น เอส พี ของ Dark Irregular โอ้โห ภาพสุดยอดมากทาทูอ่าตัวนี้ได้ใช้แน่นอนทาทูไว้เรียกเกรดหนึ่งออกมาได้ อืม มีลิงโจ๊กมีเพลมูนโอเค
ลิงลิง
อ๋อมาอีกแล้ว เนบิวล่า
เอทีเหรอ
อีกใบแล้วธรรมดา
โอ้โห
พี จี Shadow แล้วก็เป็นลิงก์แล้วก็
เฮ้ยก็ยังดีก็ยังดี
เพลมูนอ่า
ไม่เป็นดีไหมไม่เยอะ
ซองต่อมาซองต่อมา เอ่อลิงก์อีกแล้ว ลิงก์ออกเยอะมาก ลิงก์อ่ะ Shadow อ่านารุแล้วก็นารุสองใบ อามอน เอส พี นี่เป็นการเป็นการ
ร่างแรก
reprint อามอนในชุดนี้ นะออกมาเป็น เอส พี แล้วก็เพลมูนอ่าลิงก์แล้วเพลมูนอ่ะอันนี้เพลมูนเยอะหน่อย
คำคำเดียวนะอยากได้ไหม
แล้วก็ซองต่อไป อ่ามาแล้วตัวที่แอดมินอยากได้มากที่สุดดันกาลี่ นี่เลยดันกาลี่คอนไลท์ ตัวนี้ดาร์กอิเล็กคูล่าอ่าตัวนี้ไว้เล่นกับดันกาลี่ตัวตี สิบสอง เค ของดันกาลี่ แล้วก็ อ่าอันนี้นารุเยอะมากสามใบ อ่ะ กันโมอีกแล้วนี่กันโมใส่สองใบแล้ว
เฮ้ยแต่ก็รีสวยดีนะ
แล้วก็ตัวของเพลมูนน่าจะเป็น break ride ของเพลมูน แล้วก็ฟินิกนี่อันเก่าเป็น promo ไม่ใช่ฟอยล์อันเดี๋ยวตอนนี้ไปใส่แทนสวยด้วยเพลมูน
สรุปคือเด็กแอคทีมนี่ทุกใบที่ไม่ใช่ trigger จะเป็นฟอยล์หมด
มัน มันจะเป็นฟอยล์หมด ดันกาลี่อีกแล้วทำไมมาชุดนี้อีกแล้วมีตัวดันกาลี่กับตัวตี สิบสอง เค มากล่องเดียวกันสองใบแล้ว ทาทูโอเคใช้ได้แล้วก็นารุอีกใบหนึ่ง อ๋อ เพิ่งออกแหมขนลุกเลยนึกว่าจะไม่มาแล้ว Raging Form Dragon แล้วก็ Dark Irregular จากเมื่อกี้ที่เป็น เอส พี ที่เป็น Double R แล้วก็อันนี้เพิ่งออกเหมือนกันโกกับ Dark Irregular อีกใบหนึ่ง อ่ามาอีกแล้วอีกใบหนึ่ง
เฮ้ยโกน่ารัก
Wowing Wowing Cod Light แล้วก็โกพาลาดินอ่าตัวหอกที่เล่นกับ Shadow แล้วก็ Dark Irregular เกรดสาม ดันกาลี่ เอส พี ออกแล้วนี่ เอส พี ด้วย แล้วก็ Dark Irregular โกออกอีกใบแล้ว เฮลมูน
เฮ้ยอะไรมันดาวๆวะ
อ่ะเลจิงเลจิงสองตัวแล้ว เลจิงอ่ะนารุคามิแล้วก็อันนี้เพลมูนเป็น วานิลาของเพลมูนแล้วก็ฟินิกฟินิกนี่สองตัวใส่พอดี deck เลย อันนี้เป็นซองสุดท้ายของ บล็อกที่หนึ่ง เอส พี กันโม นี่ พี จี Link Joker อ่า อ่า ตัว ตี สิบสอง เค ของ Dark Irregular นี่สวยงาม อ่า ตอนนี้หมดบล็อกแรกกันไปแล้วนะ ก็จะเริ่มเปิดบล็อกที่สองบล็อกที่สองเหมือนเดิม promo บล็อกที่สองเลยบล็อกที่สองใบแรกลูเคีย reverse นารุคามิ แล้วก็ตัวหอก แล้วก็ Link Joker ซองที่สองกันโมอีกแล้ว มีทาทู แล้วก็ทำเป็ด และอีกตัวหนึ่งเป็นของลิง อ่า โอ้ ตัวเมื่อกี้ เอส พี ออกมาอีกรอบหนึ่งแล้ว นี่ของ Dark Irregular ออกไปได้อีกแล้ว สองใบนะ จะมีคนใช้ไหมเนี่ย
ตัวอะไรอะ อามอน
ไม่ใช่ อ่าโนบูล่าหลอด ครบสี่ใบแล้ว อ่า มี พี จี ดัก แล้วก็ นารุ แล้วก็ ดัก อ่า ลิงอีกแล้ว ลิงเยอะจริงๆ ลิงนี่ อันนี้มีเพลมูน ลิง แล้วก็เพลมูน เพลมูนกับลิงมาคู่กันอีกแล้ว อ่า อามอน reverse
เฮ้ยก็ครบแล้ว
พีจี
โอเค
พี จี ลิง ฟินิก แล้วก็ดาร์กอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวใบอะไรค่อยว่ากันต่อไป อามอนอีกแล้ว พี จี ลิง อีกแล้ว มาคู่กันอีกแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ ลิงกับเพลมูนอย่างละใบ
อยู่นี่
เออเป็นเพลมูนเบรกไลท์เป็น เอส พี
อืมอืม
แล้วก็มีตัวเมื่อกี้ตัวที่เป็น เอส พี ใบของดาร์ก แหมม็อกนี้ ขออีกสองใบขอ
นารุยังไม่ออก
ขอ พี จี ขอ พี จี กันโมอีกแล้ว ตัวเมื่อกี้อีกแล้ว อีกแล้ว ชุดนี้มาอีกแล้ว
ชั่วโมง
ขอเลจิ้งอีกสองใบหน้านะ กันโมอีกแล้ว เอส พี ด้วยทีนี้ แม่ การ์ดโกพาลาดินออกสามใบนี่ออกถี่จากนั้นกันโมแล้วเจ็ดแปดใบแล้ว สองต่อมา อ่ะดันกาลี่โอเคโอเคมี มีดักเอ็กกุละเอ้ยมีชาโดมี ลิงมีโก
บอกเลยว่าเกิน โอ้
โนบุระหลอดอีกเลย เยอะจริงๆ อ่ะเลจจิ้ง เอส พี งามงาม แหม พี จี ไม่ครบแน่ๆเลย
ถูกปะวะ อันนี้อันนี้ได้
นะเลจิ้งอีกใบแล้วอะ พี จี Dark Irregular
เฮ้ยได้จริงครบ
เลจิ้งครบแล้วเหลืออยากได้ พี จี อีกสองใบอะทำไงดี อ่าโววิ่งซอสอ่าโกพาลาดิน แล้วก็มีอันนี้ Dark Irregular แล้วก็นารุคามิ อยากได้ พี จี อ่ะ พี จี ออก เบรกไลท์เพลมูนดันกาลี่
วิพีจีดาร์กออกเยอะ
สองใบเองเมื่อกี้ดูอยู่ อ่า มีโหอันนี้นารุคามิลิงแล้วก็ลูเคียรีเวิร์ส ไม่ออกแล้วแน่เลยออกสองใบ พี จี เพลมูน เอส พี อาร์มอน มาอีกแล้วอีกหนึ่งใบฟีนิกครบ
เออ
นี่
อามอนทำไมเป็นเฮทีบ่อยยังไง ไป
ไม่มีอีกแล้วเป็นลิงโจ๊กเกอร์อีกแล้วลิงโจ๊กเยอะมากชุดนี้บอกเลย
ดาร์กเยอะกว่าปะ
ก็เปิดตัวเขานี่ไง
พี จี มาแล้วแต่ว่ามาแค่ใบเดียว น่าจะไม่ครบเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าขาดอะไรบ้างแต่เลจจิ้งน่าจะเกินละ
เอาได้เลจิ้งมา
ก็รู้
ก็
เพิ่มเหรอ
ตอนนี้ดูจากสายตาคร่าวๆน่าจะเป็น Dark Dark Irregular แต่จริงๆ
ดาร์กเล็ก
Dark Irregular ในชุดนี้จะเรียกได้ว่ามี rare เยอะที่สุดก็เป็นเป็นชุดหนึ่งแล้วกันที่มี rare เยอะที่สุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราขอจัดการกับ พวกนี้ก่อน
ขยะ
ว่า ให้การทำการเรียงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแค่อะไรมีอะไรมั่งตอนนี้ก็สิบนาทีละ
เออ
เริ่มวันที่โกพาลาดินก่อนเลยไหนดูซิมีอะไรมั่งอ่ะ อันนี้ Dark Irregular ครับ แอดพีเรียงผิดทุกที ตาเยอะยังเรียงไม่ค่อยถูกเลย ดูสินิสัยไม่ดีมาก โอ้ตัวเล่นกับบัสเตอร์เบดครบสี่ใบ ตัวนี้เป็นหัวแรตัวนี้ออกแค่สามใบเองไม่ครบ
มีคนเรามีผิดพลาดกันได้นะ
ไม่ครบ ผิดพลาดอย่างแรง กันโมออกหกใบ เอส พี ซะสอง โอ้โหจอเรืองแสงได้เลยดิ สรุปว่าโกขาดหนึ่งใบนะ ต่อไป
แล้ว แล้วใบนั้นได้ใช้เปล่าวะ
Dark Irregular ไอ้ไม่ใช่สิ Shadow Paladin สิเนาะเออพูดผิด บอกเลยอย่างที่รู้กัน พี จี ขาดหนึ่งใบจริงๆด้วย พี จี ชุดนี้ขาดหนึ่งใบมีแค่สามใบเองเปิดไม่ครบ Lesting
เกิน
Lesting
เกินไหม
Lesting เกินหนึ่งใบเป็น เอส พี มาใบหนึ่งที่เหลือเป็น Triple Rare
ก็ปล่อยเอพีออก
จะปล่อยทำไมเราเก็บไว้ใช้สิครับ ตัวเริ่มตัวเริ่มตัวเริ่มเผื่อใครอยากใส่เลยตัว ตัวเริ่มมีมาให้สามใบ
ไม่ใช่แอดคิมเลยที่มันใส่ตัวเริ่มนารุสองตัว
อ่ะแล้วก็ ทาทูทาทูทาทูสาม สามอ๋อทาทูก็มีสามใบ เด็กนี้เป็นเด็กสามใบใช่ไหมเนี่ย
เป็น
ต่อไปทำ ตัวทำเป็ส ทำเป็ดก็มีสามใบ
แอดคิมโยนมาทำไม
ต่อไปตัวหอกที่เล่นกับบาร์ดาร์ก ก็มีสามใบ ตัวอีกตัวหนึ่งก็สองใบ ก็แปลว่า Shadow Legend ครบ แต่ใบอื่นมีสามใบทุกใบเลย มีแววได้เสียตังค์
ต้องเพิ่มอีกแล้วเหรอ
ต่อมา Dark Irregular ไหนดูซิมีอะไรบ้างอ่ะจำได้แน่นอนคือมีอาร์มอนอ่ะ เอส พี สองใบนี่ อาร์มอนเป็นการ reprint เนาะเป็น เอส พี สองใบ ตัวตี สิบสอง ตัวตีสิบสองก็นึงนะขอแยกก่อน นี่เรียงสดๆเลยเพิ่งเปิดเมื่อกี้ก็เรียงมันตอนนี้เลย สี
อ่ะเราเราจะช่วยแอดคิมเดียวนะอืม
่ อ่ะตัวตีสิบสองก็มีสี่ใบ เออเอาหลักๆดีกว่า พี จี เลย พี จี หนึ่ง สอง รู้สึกจะไม่ครบนะ พี จี มีสามใบอีกแล้ว นี่
ไอ้ไอ้เชนไม่เล่น
บล็อกนี้เปิดยากจริงๆอ่ะอามอน reverse เลย อามอน reverse อามอน reverse มีสามใบ มืดเชีย ที่เหลือก็ Dark Irregular ทั่วไป ในชุดนี้ก็เดี๋ยว ให้ดูกันเองแล้วกันว่ามีอะไรบ้างแต่มี เอส พี ของอีกใบหนึ่งสองใบ
เราทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเราจะมาจัดเล่นรีวิว
แล้วก็ต่อมาเพลมูน
แบทเทิล
พี จี มีสองใบ จะเล่นยังไงเนี่ย
บอกเลยตอนเนี้ยพี่บอก
Break Ride Break Ride ครบ Break Ride มี
มีความสุข
เอส พี มาหนึ่งใบด้วยนี่ อันนี้มันนารุคามิไม่ใช่เหรอ มายังไงเนี่ย นี่อ่า reverse สี่ใบโอ้อันนี้กลาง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 กำลังดี
นี่เลย มันบอกมันอยากเปลี่ยนแคนไงเหมือนยอเล่าไง
โอ้อยากย้าย clan กัน
ใช่
โอเคอะเพลมูนถือว่าโอเคแต่ว่าน้อยไปหน่อย พี จี แล้วก็อันไหนอีก
นี่นี่
อันนี้ <laughs> แคนใหม่ของเราลิงโจ๊กเกอร์ สามใบตัวเริ่ม นี่อีกสามใบตัวเริ่ม อ่าอันนี้โอเคสามใบ พี จี มันครบ แหมไม่น่าเลย ชุดนี้ แล้วดูโนบุระหลอดมันสิห้าใบ เอส พี ด้วยใบหนึ่ง โอ้โหเยอะจริงๆร่างไลเชนก็สี่ใบครบ นี่ดูสิแอดพีหัวเราะดีใจ
เย
ของตัวเองค้รบของคนอื่นไม่ครบ
<laughs>
หัวเราะเข้าไป อ่ะโว
รู้สึกมีความสุข
โววิ่งสองใบดันกาลี่สี่ห้าใบไม่รู้มาทำไมเยอะแยะ ตัวไหนดูสิ เอาโววิ่งสามใบละ
ยังเรียงให้ไม่ดีเลย
ก็โอ้เป็นโววิ่งสามใบ
เรียงไม่ทัน
เป็นโววิ่งซอสสามใบ
นี่ไงเด็ก
ดันดันกาลี่ดันกาลี่มี เอส พี มาใบหนึ่งจำได้
แค่นี้แหละที่ทำให้เราผ่านเข้ารอบไปได้เยอะสุด
นี่ ตัวตีสิบสองของดันกาลี่
โอ้ห้าใบเลยเหรอไอ้จากนันกะลี่สวยชอบ
ตัวตีสิบสองดันกาลี่สี่ใบ ฟีนิกซ์ตัวนกนกนกสี่ใบ อยู่แน่
ไปจัดได้เลยสองเด็ก
สองเด็กอะใส่ได้ป่ะดิ ตัวนี้ไม่แน่ใจเป็นผีเกรดหนึ่ง สองใบสามใบสี่ใบเหมือนกัน อ่า ติดโววิ่งตัวเดียว มีน้อยไปหน่อย แล้วก็เกรดหนึ่งตัวนี้ ตัวตัวถือพัดก่อนแม่นางถือพัด
อ่ะนี่แมวอ่ะ
สาม ใบ มีสี่ใบอ่ะ สี่ใบเหมือนกัน แล้วก็ อีกสองตัวที่เหลือก็
ไม่ค่อยโปรโมทเลยนะนารู้เนี่ย
สี่ใบสี่ใบ
ไม่ค่อยโปรโมทเลยนะ
นะรู้เราจะไม่ค่อยโปรโมทนะแอดมินจะเล่นเองแล้วแอดมินจะไม่ค่อยโปรโมทนะเราจะจะวางโซโชว์ไว้อย่างนี้แหละ จะจะจะมีโววิ่งตัวเดียวก็ที่ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ครบ
ที่ไม่ครบ
หลักๆก็จะครบ
นี่มีสองตัวอ๋อครบหมด
ครบหมดที่เหลือครบจะมีดันกาลี่เพิ่มไม่รู้ดันกาลี่จะมาทำไมอีกใบหนึ่ง
สี่ เขาเปลี่ยนได้ปะ
เอออยากเปลี่ยนนะ ก็โอเคอ่ะก็สองบล็อกเนาะ
อ่ะ
ก็ได้ซื้อในงานวันที่สิบห้าก็จะมีโปรโมงโปรโมอย่างที่ถ่ายคลิปเมื่อกี้ให้ดูกันเป็นคลิปสั้นๆ ก็จากการเปิดสองบล็อกมานี้ก็
ไม่รู้แต่
ลิงลิงโจครบครบพีจี
ลิงก์นี่ มีความสุข
ก็ชาโดมีอย่างละสามก็พิการไปนิดนึง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับแคนชาโดพาลาดิน
นู่นนู่นเพลวน่าสงสารสุด
เพลมูนมี พี จี สองใบแต่ว่าล่างเบรกไลท์คอนไลท์อะไรครบ ถือโอเค ชาโดเอ่อดาร์กอิเล็กคูล่าดาร์กอิเล็กคูล่าก็โอเคเกิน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 เยอะแต่
เกิน
พี จี ไม่ครบ
อ่ะ
พี จี ไม่ครบแล้วก็โกพาลาดินก็ถือว่าออกเยอะมากจริงๆไม่น่าออกเยอะขนาดนั้น อย่างว่าเป็นเด็กพระเอกก็กันโมออกมาหกใบเป็น เอส พี ทั้งสอง
ใส่ที่สิบสองตามตามเด็กการ์ตูน
ถือว่าเยอะมากแต่ว่ามีใบหัวแรไม่ครบ แล้วก็ เพลมูนก็ ครบเนาะหลักๆก็โอเค
ก็ก็โอโออยู่โออยู่
ก็โอเคเดี๋ยวอาจจะมีการเปิดเล่นกันหลังใหม่อีกสักหนึ่งบล็อก
นี่ นี่นี่จะเยอะ
เพราะไม่ครบเราอยากได้มันครบ เรามีความเครื่องเครื่องแคลง เราต้องการ เราต้องการเด็กลุก ตามนั้น เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะมา เปิด ที ดี สิบ กับ ที ดี สิบเอ็ด ให้ดู เราจะมาเปิด ที ดี สองกล่องนี้อ่า
มันมีอะไรบ้าง
เรา
เราจะได้ถลุงกัน
เราจะ ก็โปรดติดตามนะครับติดตามเราได้ที่ Vanguard Fight Thailand นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็กด Subscribe ของ Channel นี้ไว้ได้เลยนะครับผม เราจะมีคลิป Battle กับคลิปเป็น เกี่ยวกับการ์ดให้ดูกันทุกวัน ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ครับ